สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์5ท่าที่คุณควรจะเลี่ยงนะครับที่ทําให้คุณเจ็บัวไหไ่นั่นเองเอ็นมันจะไปสีกับกระดูกนะครับบางคนนี่โอ้โหหมุนรอบครบนาฬิกาไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็น5ท่าที่ผมเจอในฟิตเนสบ่อยมากๆนะครับแล้วเล่นท่าพวกนี้มีความเสี่ยงเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์5ท่าที่ดีกว่านะครับท่าแรกนะครับชื่อท่าว่า behind the neck ู u l l down นะครับ ท่านี้เห็นบ่อยมากๆในยิมนะครับท่านี้จริงๆฝึกไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ความยืดหยุ่นไม่พอกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงมากพอนะครับจะทําให้เราเจ็บที่หัวไหล่นน่นเนงนะครับอันนี้คือทาท่าที่ไม่ควรจะทานะครับคือดึงมาด้านหลังแบบนี้นะครับการทําแบบนี้เนี่ยการทำงานของกล้ามเนื้อปีกก็ลดน้อยลงอีกนะครับมันจะไปโดนช่วงบ่าแล้วก็หลังด้านในมากกว่านะครับสิ่งที่ผมแนะนําก็คือดึงมาด้านหน้าใช้ศอกดึงนั่งหลังตรงแอนอกนะครับท่านี้ถ้าใครฝึกแล้วอยากให้ปีกกว้างเนี่ยฝึกแบบนี้ปลอดภัยกว แล้วก็อ้างอิงตามงานวิจัยก็คือฝึกแล้วโดนหลังมากกว่านั่นเองนะครับท่าที่2นะครับชื่อท่าว่า behind the neck press นะครับอันนี้เล่นด้านหลังเหมือนกันแต่เมื่อกี้เป็นมุมดึงเนาะอันนี้จะเป็นมุมที่ดันเหมือนกันซึ่งความเสี่ยงมีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้เปลี่ยนจากเล่น behind the neck แบบนี้นะครับเล่นให้ดูเลย ทีมน,นะครับลงมาด้านหลังแบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเหมือนตัวผมเองเนี่ยแทบไม่เคยเล่นเลยผมจะเล่นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนมาเล่นด้านหน้าแทนจะเซฟข้อต่อตรงหัวไหล่มากกว่าเพราะว่าการที่คุณมีความยืดหยุ่นไม่มากพอแล้วพอดันข้อศอกไปด้านหลังนะครับมันอาจจะมีความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นไปเล่นด้านหน้าดีกว่าเช่นเดียวกับการที่คุณฝึกกับดัมเบลเหมือนกันนะครับการที่คุณทิ่มข้อศอกไปด้านหลังแล้วคุณเพรสขึ้นโดยใช้ดัมเบล ความเสี่ยงก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผ่าข้อศอกมาแบบนี้นะครับเล่นด้านหน้าเอาข้อศอกมาด้านหน้าปลอดภัยกว่ารับรองได้นะครับเดี๋ยวเราไปท่าที่3กันท่าที่3นะครับชื่อท่าว่า lateral waist ครับท่านี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามเล่นแต่ต้องร้องเล่นให้ถูกต้องด้วยนะครับการยกข้อศอกเนี่ยยกมาให้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่ก็พอนะครับการที่คุณยกสูงกว่าแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยมันจะทําให้เสี่ยงได้เพราะว่าเอ็นมันจะไป สีกับกระดูกนะครับแล้วเกิดอาการเจ็บมากผมเห็นหลายคนที่ยิ้มฝึกท่านี้ยกสูงจนเกินไปนะครับบางคนนี่โอ้โหหมุนรอบพบนาฬิกาไปเลยนะครับอันนี้อันนี้เล่นอะไรเน<ำ>ี่ยทำกันเองอันนี้เล่นอะไรเนี่ยอย่าทำนะครับไม่ควรนะครับ,รบให้เลี่ยงได้เราต้องเข้าใจพื้นฐานของฟังก์ชันของกล้ามเนื้อทุกอย่างกระดูกทุกอย่างด้วยเช่น <c oughs> ถ้าคุณยกมาด้านหน้านี่ไม่มีปัญหานะครับไม่เจ็บแต่ถ้าด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าเอาระดับเดียวกับหัวไหล่ก็พอนะครับเดี๋ยวเปิดหัวไหล่ออกด้านหน้านะครับยกแค่ข้อศอกขึ้นมา ระดับนี้นะฮะจะเป็นมุมแบบนี้เอ,อ้ยอย่างนึงินนี้แถมให้พยายามอย่าไปกลางแบบนี้นะครับเป็นกระหังแบบนี้มันจะเสี่ยงเจ็บข้อมือได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วให้เหมือนเราคิดสภาพเทน้ําทิ้งนะครับยกแค่นี้พอห้ามเกินกว่าช่วงหัวไหล่แค่นั้นพอท่าที่4นะครับชื่อท่าวาร์ปไโรท่านี้ได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างนะครับเช่นเดียวกันนะครับการฝึกท่านี้เราสามารถฝึกได้แต่เราห้ามยกข้อศอก เกินกว่าช่วงหัวไหล่นะครับไม่งั้นจะเจ็บได้คือมันจะเป็นลักษณะนี้แบบนี้ไม่เอานะครับเสี่ยงโอ้โหเจ็บเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายกได้ก็ระดับเดียวกับหัวไหล่ก็พอนะครับจริงๆท่ามันจะคล้ายๆกับท่า Lateral r เวส e นะครับดึงขึ้นมาเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าช่วงแขนกับข้อศอกตรงนี้เนี่ยมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลี่ยงนะครับห้ามยกสูงกว่า หัวไหล่นะครับจำไว้ข้อสอบดั้นข้างห้ามเลย <S <S ท่าสุดท,ท้ายของวันนี้นะครับคือท่าเชสดิฟนะครับก็ฝึกกล้ามเนื้ออกท่านี้นะครับถ้าคุณไม่โน้มตัวมาหน,น้าเยอะนะครับมันจะทำให้ อรหืแรงต้านทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่หัวไหล่แล้วทําให้คุณฝึกหนักแล้วมันจะเจ็บบางทีลงลึกเกินอีกนะครับตรงนี้กล้ามเนื้อฉีกขาดได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านี้เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบที่ผิดก่อนนะครับจะลงตรงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วลงลึกเกินนี่ฮะไหล่ตรงนี้มีความเสี่ยงได้ผมไม่อยากทํำกลัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้น้มมาด้านหน้าขนานกับพื้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก70องศา80องศานะครับนมมาเยอะๆอเลยนะครับแล้วก็หย่อนลงไป โดยที่ไม่ลึกเกินด้วยนะครับอยู่ประมาณตั้งฉากกับพื้นนี่ถือว่าโอเคพอขึ้นมาปุ๊บก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเซฟข้อต่อมากกว่าด้วยแล้วก็โดนกล้ามเนื้ออกเต็มๆเลยนะครับโดยเฉพาะอกด้านล่างก็อยากให้ลองเปลี่ยนมุมดูนะครับรับรองว่าก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น5้าท่าที่เจอบ่อยมากๆในฟิตเนสนะครับแต่จริงๆผมไม่ได้บอกว่าท่าพวกนี้เป็นท่าที่ผิดนะครับเพียงแต่ว่ามือใหม่ไม่แนะนําให้เล่นเพราะว่าการยืดหยุ่นนะครับหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับคนที่มีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้วนะครับเบื้องตัวผมเองนะครับผมก็ไม่เล่นมุมแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าการที่เราเจ็บเนี่ยกว่าจะรีฟอเวอร์กว่าจะกลับมาฝึกได้ มันก็ใช้เวลานานไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ5ท่าที่ผมเสนอไปนะครับให้เล่นท่าพวกนั้นดีกว่ารับรองว่าความเสี่ยงก็ไม่มีนะครับแล้วได้กล้ามเนื้อได้มากกว่าด้วยนะครับก็หวังว่าที่วิดีโอแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ผมผ่านช่องทาง YouTube Facebook Instagram นะครับเนทิสเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ